สวัสดีครับผมนายร้อยแปดครับวันนี้มาเล่าสู่กันฟังครับ ปัญหาของผมวันนี้ก็คือปัญหาระบบน้ำทางการเกษตรครับบ้านผมเนี่ยอยู่ห่างจาก ประปาเนี่ยประปาหมู่บ้านนะครับถึง2กิโลพอไปเปิดน้ำเนี่ยมันก็ไหลแหละครับแต่ว่า มันไหลน้อยมันไหลแรงดันมันต่ำนะครับผมก็เลยต้องแก้ปัญหาวิธีการแก้ปัญหาของผมเนี่ยเป็นยังไงก็ลองติดตาม ในคลิปนี้นะครับเพื่อจะมีประโยชน์กับท่านบ้างครับผม ตอนนี้ผมมาพามาดูตรงข้อต่อนะครับ4ทาง นะครับ เส้นที่วิ่งตรงไปนี่นะครับ ขนาด ครึ่งนิ้ว นะครับแยกซ้ายแล้วก็แยกขวา จะสังเกตว่าแยกซ้ายและแยกขวาเนี่ยผมจะใส่วาล์วเอาไว้นะครับ เพราะเนื่องจากว่า เป็นห่วงว่าน้ำมันจะมีแรงดันไม่พอ ถ้าน้ำแรงดันไม่พอเราเปิดทั้ง ระบบเลยเนี่ยก็คงจะมีปัญหาดังนั้นเราก็ต้องควบคุมได้นะครับ ยอมลงทุนซื้อ ท่อปิดเปิดนะฮะนิดหน่อยนะครับตัวนี้8บาทครับ แล้วก็ใส่ไว้ที่หัวตรงนี้นะครับเพื่อที่จะได้ แบ่งโซนได้ นะครับ อันนี้เป็นน้ำประปาชุมชนนะครับ ตอนนี้จะสังเกตว่าแรงน้ำลดลงไปแล้วนะครับเพราะว่า ผม ได้เปิด วาล์วอีกทางไปอีกทางนะครับ ไปลดในส่วนนี้ นะครับ คราวนี้เราก็ มาต่อ ท่อแยกนะครับ อันนี้เป็นวาล์ว นะครับ แยกมาจาก3ทาง PVC ครึ่งนิ้วเสียบเนี่ยฮะ แล้วก็ มาเข้ากับ PE 20 มิล นะครับ นี้ แล้วเราก็จะต่อเข้ากับ ท่อน้ำนะครับ PVC ครึ่งนิ้วนะครับเราจะเป็นรูปแบบนี้ นะครับ นี้เรา อะไรนะครับ ต่อนี่เข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ นี่ ก็ ใช้ตัดท่อ แบบนี้นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ครับนี่ อย่างนี้ นี้ต้องทากาวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปหยิบกาวก่อน กาว โอเค ได้แล้วนะ ทากาว โอเค ก็ ครับ เป็นอย่างนี้นะ โอเค เราก็ แยกเรียบร้อยนะครับวาล์วปิดเปิด ครับ อันว่า เรียบร้อยเป็นหนึ่งจุดนะครับ จากทางแยกที่เราต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดปลายสายด้วย นี่เป็น จะปลูกต้นอะโวคาโดนะครับ ใส่ขี้วัวไว้แล้ว ครับ คราวนี้เราก็ มาอุด ปลายท่อ PE นะครับ 20 มิลนี่หัวจุกที่ไว้อุดนะฮะ เป็นอันว่าหมดแล้วนะครับ ขั้นต่อไปผมไปซื้อท่อ PVC สีน้ำตาลเนี่ยสีเทาเนี่ยนะครับ เส้นละ20 บาท ตอนหลังนี่เพิ่มขึ้นเป็น25 บาทแล้วนะฮะ เอามาตัด มันท่อนหนึ่งมันยาว4 เมตร ก็ตัด80 เซนก็จะได้5 ท่อน นะครับ แล้วก็ นำมาปัก นะฮะปักอย่างนี้ ปักลงไป ข้างหลุมนะครับ เพื่อที่จะให้ ท่อ PE เป็นแนวนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะใส่หัวน้ำ จะเป็นน้ำหยด เป็นหัวมินิสปริงเกอร์ จะเป็นสเปรย์ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะใช้หัวไหนที่จะเหมาะกับต้นไม้ของเรานะครับอันนี้ คือ สายมินิพี นะครับเป็นลักษณะคล้ายๆสายยาง ต่อ ใช่ไหมฮะอันนี้มินิพี แล้วเราก็จะมี นี่ครับ ตัวที่แยก เจาะ เข้าไปใน ท่อ มินิ ท่อ PE 20 มิลนะครับ ทีนี้ใช้อะไรเจาะนะครับมันจะมีตัวสำหรับเจาะ นี่ครับอุปกรณ์เจาะ นะฮะ เจาะเลย ที่เจาะก็ หมุนเข้าไป ครับ เจาะไปแล้วนะครับ รูหนึ่ง อันนี้เนี่ย เราก็ ต่อนี่เข้าไป ครับ ยาวเท่าไหน ลองดูนะครับ ผมก็ ประมาณนี้นะครับตัด แล้วก็จิ้มเข้าไป ก็จะได้อย่างนี้นะแต่หัวเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูว่าเราจะใช้หัวอะไรสำหรับรดน้ำต้นไม้แต่ตอนนี้เนี่ย ผมจะเปิดน้ำนะครับ เพื่อจะ เอาน้ำเนี่ยใส่เข้าไปในหลุมก่อนนะครับ เพื่อไม่ต้องไป ตักน้ำมาใส่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราทำความชุ่มชื้นให้กับดินก่อน ยังไม่ต้องใส่หัวนะครับ <coughs> หลังจากเราวางแนวท่อแล้วก็ขุดหลุมใส่ปุ๋ยไว้แล้วนะครับแล้วก็เจาะ ท่อ จาก ท่อ PE ไปยังมินิ PE แต่ยังไม่ได้ใส่หัวนะครับว่าจะเป็นหัวประเภทไหน นะครับนี่ลองมาเปิดน้ำเพื่อจะ ได้ ลดดินก่อนนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นว่าน้ำ ไหลแล้วนะครับในนี้ผมต้องการที่จะ ทำให้ดินตรงนี้ชุ่มชื้นจะเปิดทิ้งไว้สักพัก อันข้างล่างนี่จะเป็นขี้วัวนะครับ นี่ข้อต่อ ไปดูหลุมอื่นก่อนต่อนะครับ ก็จะมีหยดบ้างนะครับก็ถือว่าให้ความชุ่มชื้นดินไปเลย ไปหลุมถัดไปเลยนะครับ นี่คือต้นอะโวคาโดนะครับ ที่เพาะจากเม็ดพันธุ์นะครับ เป็น แบบไหนเราก็ เลือกได้เลยครับ นะครับ หัวประเภทไหน ตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่จะต้องมาเลือกว่าเราจะใช้หัวแบบไหนนะครับสำหรับรดน้ำ อันนี้เป็น มินิสปริงเกอร์นะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นคล้ายๆอันนี้ถัดมาอันนี้นะครับ อันนี้เป็นหัวสเปรย์ฉีดเป็นไอน้ำ ครับต้นนี้ต้นเดียวฮะผมคิดว่าผมจะใช้แบบ เป็นไอน้ำนะครับ ฉีดเข้าไป แล้วก็ใช้นี่นะครับเดี๋ยวดูนะครับจะต้องทำยังไงบ้าง เริ่มก็ ใส่ นี่นะครับ แล้วก็ นะครับ เดี๋ยวให้ปรับนะล็อกไว้ก่อน ว่าจะเอาอยัางไง ปรับได้นะครับเลื่อนได้ เลื่อนลงได้ นะ ครับ ลองดูนะ นี่นะครับ จะเป็นอย่างนี้ ครับ อันอื่นผมยังไม่ได้ปิดนะ นี่เป็นต้นแรก อันนี้ก็จะได้โดยตรงนะครับรดน้ำแล้วก็ไหลลงดิน เป็นหัวสเปรย์ครับ ปรับได้นะครับเวลาเราต้องการเดี๋ยวไม่ต้องล็อกแน่นนะครับปรับได้หมด ต้นถัดไปนะครับ นี่ต้นนะครับอันนี้ผมจะใช้หัว มินิสปริงเกอร์แล้วตรงนี้เนี่ยมีต้นอะโวคาโด1ต้นแล้วใกล้ๆนี้มีต้นกล้วยอยู่ด้วยนะครับ จะลองให้ นี้ดูนะครับ ถ้ามันไม่นั่นแล้วเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ อย่างนี้นะอย่างนี้เราต่อ เลื่อนลงได้แต่ว่าเวลาพอนั้นปุ๊บน้ำจะติดนี่นะ น้ำจะติดเสาแต่ว่าลองดูนะ ไม่เสียหายนะครับ ยังไงก็ตอกเสาลงก็ได้นะครับถ้า หรือตัด เราไปลองเปิดน้ำดูนะครับ จะเห็นนะครับว่า อันนี้ ก็จะได้พื้นที่บริเวณใกล้ๆก็ได้ต้นกล้วย ด้วยได้ต้นอะโวคาโดด้วยนะครับ ก็ลองไปศึกษาดูนะครับแล้วก็ เลือก นะครับ จริงๆทุกอย่างเนี่ยมัน ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนกันหมดทุกต้นนะฮะแล้วแต่ความเหมาะสม นะฮะ ลองเลือกดูนะครับว่าจะใช้หัวแบบไหน นี่ครับต้นอะโวคาโด ฝรั่งนี่ ชอบกินมากนะครับ ผลเนี่ยทำให้มีวิตามินสูงแต่คนไทยไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่ ที่ ร้านอาหารเนี่ยจะเอาไปประกอบอาหารถ้าวันไหนไม่มีอะโวคาโด แซนด์วิชอะโวคาโดนี่ขายได้น้อยนะครับ ลองดูครับ เอาละครับคราวนี้ก็มาดูนะครับทบทวนนะครับ ก็ทำแยก มานะครับ3ทาง ต้นแรกนะครับ อะโวคาโดต้นแรกผมปลูกแล้วนะครับ ใช้เป็น แบบละอองน้ำนะครับ พ่นโดยตรง ให้กับต้นอะโวคาโดเลยนะครับ ต้นถัดไปนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็น มินิสปริงเกอร์นะครับ เพื่อที่จะได้รดต้นกล้วย นะครับแล้วก็ต้นอะโวคาโดไปในครั้งเดียวเลยทำให้พื้นดินบริเวณนี้ ชุ่มฉ่ำ ถัดไปอีกต้นทั้งหมด4ต้นนะวันนี้ปลูกช่วงนี้ เที่ยงพอดีอากาศร้อนเดี๋ยวเอาเท่านี้ นะครับเดี๋ยวเย็นๆมาปลูกต่อมีหมด6ต้นนะฮะ มาที่เราจะปลูกวันนี้นะครับเนี่ยอันนี้ก็ใช้เป็นมินิสปริงเกอร์เหมือนกันเพราะมีต้นกล้วยอยู่ด้วย ต้นกล้วยนี่ไม่ได้ให้น้ำนานแล้วนะครับคราวนี้ได้น้ำแล้ว เป็นต้นกล้วยหอมทองนะครับ แล้วก็ต้นสุดท้ายนะครับ อยู่ปลายสายพอดี ไปดูนะครับ นะฮะอันนี้ก็เป็นสเปรย์ละอองนะครับ ให้โดยตรง ก็เป็นว่า ช่วงเช้านี่ครบ4ต้นแล้วนะครับ กลับไปทานข้าวบ้านดีกว่าครับสวัสดีครับ